สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดู หีบทองนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นหีบทองที่ได้มาจากการซื้อ ของโดยการเติมเงินนะครับของทุกคนในกิลด์เรา เช่น มันจะมีพวกแพ็กเกจนี้ใช่ไหมอันนี้ของเรา เริ่มต้นเลยเนี่ย179 บาท มันจะได้เป็นหีบหิน หลังจากนั้นมันได้เป็นหีบทองแดงแล้วก็เป็นหีบเงิน หีบเหล็กแล้วก็มาเป็นหีบทองนะครับ ซึ่ง หีบทองเป็นหีบที่แพงสุด ไปถามเขามาว่าหีบละเท่าไหร่ ถ้าซื้อแพ็กเกจ 3,700 บาท จะแจกหีบทองให้ทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่วันนี้ ในกิลด์ผมมีคนซื้อไป น่าจะมากกว่านี้แต่ว่าเก็บไว้แค่นี้ 15 คน เราจะได้อะไรจากหีบทองบ้างไปดูนะครับ เพชร 50 เหรียญเพชร 50 เพชร 100 เพชร 200 เพชร 500 เพชร ประมาณ 500 เพชรนะครับ แล้วก็ มีพวกไอ Honor Point นะครับ Honor Point ก็เอาไปอัพ Membership แล้วก็พวกตัวเร่งนะครับ มีตั้งแต่ 60 นาทีถึง 8 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็อันนี้แย่สุด 3% ก็จะออกมา คะแนน Personal Point ครับ ไปซื้อของในกิลด์นะครับ อันนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ Alliance Point มาอัพตรงนี้นะครับ ซึ่ง ไม่เหมือนไม่มีค่าเลยเนาะ แล้วก็เป็นพวกหัวหอก พวกหนังสือ กุญแจนู่นนี่นะครับ อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะครับไอให้ ยังไง ให้เขาพอเขามา spy แล้วก็หลอกโกหกเขา พวก sup ส่วนใหญ่จะเป็น mana นะครับ ที่ขาดกันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ มา ผมมี 15 อันมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้จะทำให้รู้ว่าการอยู่กิลด์ที่มีคนรวยเยอะๆเนี่ยมันสนุกกว่า ไม่สนุกกว่ามันเหมือนโกงอ่ะ เพราะว่าแต่เกมโอ้หนังสือ โอ้ยนี่อย่างที่บอกกระจอกมากครับ เอาไปทำไมก็ไม่รู้ ไม่มีไม่อะไรเขาเนี่ย อันนี้ก็ มีแต่ของที่ไม่อยากได้ อ่ะ 400 honor point อ่ะกุญแจทอง อันนี้นี่ 1,000 กุญแจทอง ก็ เร่ง 7 ชั่วโมงนะครับ มานา กุญแจเงินก็มีนะครับ บางทีก็อย่าไปคิดว่ามันคืออะไรบ้าง คะแนน 500 คะแนน เนี่ย คือถึงแม้ว่าจะมี หีบทองเยอะแต่ก็ใช่ว่าจะได้ของดีเสมอไปนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ดีใจได้กุญแจ ทองมา 2 อัน ได้ Honor Point เยอะประมาณนะ 1,400 coin นะครับ หนังสือก็โอเคอยู่แหละ แต่ก็ ที่ดีน่าจะเป็นอันนี้เร่ง 7 ชั่วโมงนะครับ บางเพื่อนก็ได้ 8 ชั่วโมงก็มี นะครับ ก็อันนี้ทำมาให้ดูเฉยๆว่า ความขี้โกงของกิลที่มีวาฬเยอะๆถึงเราไม่ได้เติมเงินเองนะครับเพื่อนๆเติมเงินเยอะเราก็จะสามารถได้ของเยอะได้หากเราอยู่กิลที่มีวาฬเยอะๆนะครับ จบละคลิปนี้เอามาให้ดูให้อิจฉาเล่นๆเผื่อ ใครอยู่กิลที่ไม่เคยมีให้เปิดนะครับผมก็แต่ก่อนก็อยู่กิลที่ไม่มีให้เปิดแต่ขอเขามาอยู่กิลที่มีให้เปิดจะได้เอามาเปิดทำคอนเทนต์ดูนะครับ ไม่งั้นพลังไปไกลกว่านี้ละ โอเคจบคลิปครับบ๊ายบาย